Bangkok Post Share for a Good Cause นะคะ เป็นกิจกรรมที่เราทำให้กับมูลนิธิของ Bangkok Post นะคะ ซึ่งมูลนิธิของ Bangkok Post เนี่ยอยู่มา 38 ปีแล้วนะคะ โดยวัตถุประสงค์เนี่ยก็เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้ช่วยกันส่งเสริมกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการศึกษากับเด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ Facility นะคะ เรื่องของการให้ความรู้ในเชิงของภาษาอังกฤษ การให้ความรู้ในเชิงของความรู้ในมุมต่างๆ องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยเราก็เข้าไปส่งเสริมกับเด็กที่มีความลำบากยากไร้นะคะ ในจังหวัดต่างๆ เราไม่ได้จำกัดเฉพาะจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง ตุ๊กตาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาไปให้กับน้องๆด้วย เพื่อให้เขาเป็นของเล่นนะคะ เด็กๆจะได้มีความสุขกันเวลาเขาได้นั่งโต๊ะที่ เรียกว่าได้ก่อให้เกิดจินตนาการต่างๆ ให้กับเด็กด้วย เรียนอีกครั้งหนึ่งว่าขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจที่มาช่วยกันทำให้ทุกคนนะคะ ได้ส่งต่อส่งมอบความดีอันนี้เนี่ยนะคะ ไปให้กับเด็กๆนะคะ ในตามโรงเรียนต่างๆ ขอบคุณทาง CKPower แล้วก็ขอบคุณผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในการนี้ก็ วันนี้เรามาเพื่อที่จะมาส่งมอบหรือร่วมกับทางหนังสือพิมพ์ BangkokPost ส่งมอบตัวอุปกรณ์การศึกษารวมทั้งโต๊ะเก้าอี้ขออนุญาตขอบคุณคณะอาจารย์ผู้บริหารพนักงานของบริษัท BangkokPost จำกัดมหาชนพนักงานผู้บริหารของบริษัท CKPower จำกัดมหาชนที่ได้ร่วมกันสนับสนุนและก็เล็งเห็นความสำคัญของการใช้ทรัพยากรอย่างประโยชน์อย่างคุ้มค่านะครับขอบคุณครับ
นะคะ ซึ่งเป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือเรื่องการศึกษา ให้ทุนการศึกษากับเด็กโดยไม่หวังผลกำไรมาตลอดระยะเวลา 37 ปีที่ผ่านมา และยิ่งรู้สึกดีมากยิ่งขึ้นที่ทาง CKPower จำกัดมหาชน ให้การสนับสนุนกับโครงการครั้งนี้ ซึ่งเป็นโครงการดีๆที่เราทำมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอยู่แล้วนะคะท้ายสุดนี้ค่ะทาง BangkokPost ก็ต้องขอขอบคุณทาง CKPower นะคะ ที่ให้ความร่วมมือแล้วก็เป็นพันธมิตรที่ดี เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการในครั้งหน้าก็จะสามารถทำงานร่วมกันได้อีก ขอบคุณมากๆค่ะ
ในนามของคณะบริษัทและคณะนักเรียนทุกคนนะคุณครูทุกท่านนะคะ ความอนุเคราะห์นะคะความเมตตาจากโรงเรือบริประสิทธิ์เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษานะคะ มาปรับสภาพภูมิทัศน์รวมทั้งให้โอกาสโรงเรียนนะคะ ได้มีโอกาสมี คือพื้นที่สวยงามนะคะนักเรียนมีสนใจแล้วก็มีพัฒนาการการด้านการศึกษาเพิ่มขึ้นนะคะท้ายสุดนี้นะคะทางโรงเรียนขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ทางบริษัทนะคะได้เมตตาโรงเรียนก็หวังว่านะคะหวังว่าในคราวต่อไปถ้ามีโอกาสนะคะทางบริษัทก็คงเมตตาเหมือนเดิมนะคะขอบพระคุณนะคะ